เสียงสระเอของภาษาอังกฤษจะอยู่ในรูปของสระผสม เช่น ai ay และ ae เรามาทำความเข้าใจกับการสะกดอ่านคำแบบเข้าใจอย่างง่าย โดยการสะกดอ่านคำแบบเดียวกันกับวิธีที่เราสะกดอ่านคำในภาษาไทย ซึ่งมีพยัญชนะสระตามด้วยตัวสะกด ดูตัวอย่างการสะกดคำและฟังคำอ่านจากเจ้าของภาษา
Paid, sale, claim, grain. Say, hey, play, tray, spray. Mate, fame, blaze, grape, snake.
สรุปท้ายบท สระผสมในรูปของ ai ay และ ae เทียบได้เป็นสระเอ ฟังคำอ่านและฝึกอ่านตามไปพร้อมๆกัน
Make, trait, brain, plane. Pray, stray, way, clay. Brave, gate, frame, place.
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนที่ติดตามรับชมจากช่องครูสาวอังกฤษ เจอกันในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ